เดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยให้
断桥啊呀，
<laughs> ใจเย็นๆ
温柔的时候啊，像呀像月亮哟，热情的时候啊，像呀像太阳。山上的男人我不爱哟，我不爱哟，一心有志爱呀汉呀汉家郎哟，汉
แถวตรงนะคะให้สวยนะคะแถวตรงเหมือนเมื่อกี้สวยนะคะ
家郎。
เริ่มกระจายนะสีเขียวเดี๋ยวโดนตัดคะแนนเดี๋ยวสีเขียวโดนตัดคะแนนเดี๋ยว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  พอในไม้เมื่อกี้เอาไม้มาแล้วพี่เหรอ
弯弯的藤蔓哟，跑呀跑在大树上啊，活泼的鱼儿哟呀，游呀游在清水塘。美丽的山茶花哟，开呀开在高山上啊，
<laughs> พอเตรียมไม้มาเลยนะ เป็นการทดสอบนะคะทดสอบวันนี้ทดสอบนะคะ
姑娘鸳鸯
หนึ่งปีผ่านไปนะคะหนึ่งปีผ่านไป
啊鸳鸯鸳家汉家郎。
บล็อกนี้ถือว่าเป็นบล็อกหินนิดนึง ว่าเราไปใส่ท่าใส่บล็อกเยอะยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่นะคะใจเย็นๆนะคะวันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะทำได้ก็ทำตามไปเรื่อยๆนะคะ
白白的脸蛋轻纱妆啊，
บอกแล้วว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ
苗条的身段俏模样
ตรงนี้มีแต่จำไม่ได้อย่างเดียวนะคะเพราะ มันหลายๆซีซั่นหลายๆเพลงด้วยกันนะคะ
啊，温柔的时候
ทำตามได้ทำไปเลยค่ะ
啊，像呀像月亮哟，热情的时候
ทำไปเลยค่ะ
啊，像呀像太阳。
เดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งเพลงนะ
山上的男人
<laughs> ตั้งแถวให้ดีนะโดนตัดคะแนน
我不爱哟，
เดี๋ยวโดนตัดคะแนน
一心有
ใจร่มๆใจร่มๆ
爱呀汉呀汉家郎
อะไรที่นี่ไม่สู้เลย
哟，汉家郎。
เดี๋ยวแพ้นะ <laughs> ตอนนี้สีเขียวเริ่มมีการหัวเราะเบาแว้งกันแล้ว <laughs> เริ่มมีการหัวเราะเบาแว้งกันแล้ว
弯弯的藤蔓哟，
เออ
跑呀跑在大树上啊，
ไม่เป็นไรค่ะสมาชิกใหม่เราไม่ได้นั่นนะคะไม่
活泼的鱼儿哟呀，
ทำไปเลยค่ะทำได้ทำเลย
游呀游在清水塘。
เป็น line dance นะคะ line dance สี่ทิศนะคะ
美丽的山茶花哟，
ไม่มีที่ไหนนะคะที่นี่ที่เดียวที่บ้าดีเดือดอยู่
山上
<laughs> เดี๋ยวมีน้ำ อ่าแมงลักนะคะน้ำแมงลักก็ขอขอบคุณเจ้าภาพหลักนะคะ
啊，鸳鸯鸳家汉家。
ที่นี่นะคะที่นี่นะคะ เอามาให้นะคะเอามาให้สมาชิกของเรานะคะได้ดื่มแก้กาย ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวโดนตัด